ครับ สวัสดีตอนเช้าวัน อังคารที่ 9 พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของตัว ภาพตลาดหุ้นภูมิภาคในเมื่อวานนี้นะครับ ก็ เคลื่อนไหวบวกลบคละเคล้านะครับ มาเริ่มที่ตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ ปิดบวกได้นะครับ โดยหุ้นกลุ่ม ธุรกิจท่องเที่ยวและกลุ่มพลังงานใหม่นะครับ ดีดตัวขึ้นนำตลาดนะครับขณะเดียวกันนักลงทุนมีมุมมองเป็นบวกว่า แม้ยอดส่งออกเดือนตุลาคมของจีนชะลอตัวลงจากเดือนกันยาแต่ก็ยังสูงกว่าที่ นักวิเคราะห์คาดการไว้นะครับ โดย ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก 0.2% ทิศทางตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับปิดปรับตัวลงเนื่องจาก กังวลเกี่ยวกับการชะลอตัว ด้านการส่งออกของจีนนะครับ รวมถึงผลกระทบจากราคาน้ำมันดิบที่สูงขึ้นนะครับ กดดันฮั่งเส็งนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.43% ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับก็ปิดปรับตัวลงเนื่องจากนักลงทุนขายหุ้นเพื่อทำกำไรนะครับหลังจากตลาดหุ้นโตเกียวพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า1เดือนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับนอกจากนี้การแข่งค่าของ เงินเยนนะครับยังส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการซื้อขายในตลาดนะครับตัวดัชนีที่นะครับปรับตัวลงไปลบ 0.35% นะครับ ทิศทางการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับก็ปิดปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่2นะครับโดยหุ้นกลุ่มการเงินและเทคโนโลยีนะครับ ร่วงจุดตลาดขณะที่ ดัชนีนะครับปรับตัวลงไปลบ 0.31% ทิศทางการเคลื่อนไหวนะครับตลาดหุ้นอินเดียก็ พุ่งขึ้น500จุดนะครับในเมื่อวานนี้ได้ แรงหนุนจากกำลังซื้อหุ้นบลูชิพนะครับแล้วก็กลุ่มการเงินพุ่งขึ้นนำตลาดนะครับดัชนีปรับตัวขึ้นบวกไป 0.8% ตลาดหุ้นยุโรปนะครับก็ปิดปรับตัวขึ้นก็ ที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ด้วยนะครับเนื่องจากได้แรงหนุนจากการปรับขึ้นของหุ้นกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์โดยหุ้น ทรัพยากรพื้นฐานและกลุ่มพลังงานนะครับนำตลาดปรับตัวขึ้นขณะที่ราคาน้ำมันและราคาโลหะพื้นฐานนะครับปรับตัวขึ้นจากแนวโน้มอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้นนะครับหลังจากสหรัฐอนุมัติกฎหมายการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ดัชนีสต็อก 600นะครับบวกไป 0.04% นะครับ CAC 40 ของเศสนะครับบวกไป 0.1% แดกเยอรมันนะครับปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับลบ 0.05% แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับปรับตัวลงเล็กน้อยลบ 0.05% ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ปิด ปรับตัวขึ้นนะครับขานรับสภาคองเกรสสหรัฐนะครับมีมติผ่านร่างกฎหมายการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานนะครับวงเงิน1ล้านล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นมาตรการที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสหรัฐให้แข็งขึ้นนะครับโดยข่าวดังกล่าวก็เป็นปัจจัยหนุนหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมและกลุ่มวัสดุนะครับดาวโจนส์นะครับ บวกไป 0.29% S&P 500 นะครับบวกไป 0.09% แล้วก็ NASDAQ นะครับบวกไป 0.07% มาที่ด้านเซ็ตนะครับก็ เมื่อวานนี้ เป็นภาพการแกว่งแคบๆในกรอบนะครับก็ ช่วงเช้าปรับตัวขึ้นบวกไป9จุดแต่ว่าก็มีแรงขายนะครับลดช่วงบวกลงแล้วก็ อยู่ในแดนลบนะครับแต่ว่า ช่วงท้ายก็ลดช่วงติดลบไปนะครับเหลือสุดท้ายแล้วปิดแทบทรงตัวเลยนะครับลบเล็กน้อยอยู่ที่ 0.01% ด้านนักลงทุนต่างชาตินะครับซื้อสุทธิอยู่ที่ 2.7 พันล้านบาทนะครับขณะที่นักลงทุนสถาบันประเทศนะครับขายสุทธิเล็กน้อยนะครับอยู่ที่191ล้านบาท มาในวันนี้นะครับก็ มองภาพนะครับดัชนี ยังเป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นได้นะครับก็ได้ ปัจจัยหนุนจากทิศทางคอนโฟไหลเข้านะครับซึ่งอันนี้ถ้าดูเงินบาทเนี่ยกลับมาแข็งค่าอย่างมีอัตราเร่งนะครับหลังจากหลุด33บาทลงมานะครับก็น่าจะเป็นปัจจัยให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยกลับมา ซื้อสุทธิในเซ็ตนะครับแล้วก็บรรยากาศการลงทุนที่ผ่อนคลายหลังประชุมธนาคารกลางต่างๆนะครับยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยเซ็ตมีแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่1635แล้วก็1640ตามลำดับส่วนแนวรับนะครับ ที่คาดเป็นจุดรองรับได้นะครับอยู่ที่1615ถึง1620นะครับ เป็นสำคัญนะครับตัว เมื่อวานนะครับมีรายงานดัชนีเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมนะครับประจำเดือนตุลาคมก็ สูงสุดใน รอบ5เดือนนะครับโดยอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องจักรกลอาหารและยา มีคำสั่งสินค้าล่วงหน้านะครับเพื่อใช้ในช่วง เทศกาลปีใหม่นะครับขณะที่ ไบเดนนะครับก็เตรียมประกาศปล่อยน้ำมันจากคลังสำรองสัปดาห์นี้นะครับซึ่ง ประธานาธิบดีนะครับมีอำนาจอนุมัติปริมาณประมาณ30ล้านบาร์เรลนะครับหลังจากที่ การประชุม OPEC Plus เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับยังคงมติเพิ่มการผลิตในเดือนธันวาเพียง 400,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ